สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ห้าธันวาคมหกห้าเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือหกกับแปด เก้ากับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก เก้าหกแปด หกแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสาม สี่เก้าหก แล้วก็สี่หกหนึ่งเนาะ จับคู่ก็หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ แปดห้าเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หกแปดศูนย์นะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้งสองแนวทางนี่เนาะมันชอบสลับกันออกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางที่ลงเด้อ ลาวเฉพาะกิจกับเรา วี ไอ พี อย่าลืมมาไปซื้อลาวพัฒนาเด้อเราไม่ทำลาวพัฒนา โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ใครใครจะดูก็ดูอันที่เราลงไว้แล้วเด้อ เพราะคราวที่แล้วก็ไม่ออกเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ